안녕하세요 สวัสดีเพื่อนๆผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มีโซจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน พื้นหลัง ให้เปลี่ยนเป็นแบบอัตโนมัติเหมือน Windows 7 นะคะ <coughs> โอ้เสียงแหบ จริงๆ Mac เนี่ยทำได้เหมือน Windows 7 นะคะ ที่ พื้นหลังเนี่ยจะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ ขั้นแรกนี่ให้เราเข้าไปคลิกขวา แล้วเลือก Change Desktop Background เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อยากไปดูคอนเสิร์ตอะ ทำไปไม่ได้อะ ติดธุระ โอเค เมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรากดเข้าไปที่ โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะโชว์รูปนะคะ อันนี้ของมิโซใช้อันนี้ ชู โอเค แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ติ๊กถูกข้างบนนี้นะคะ อุ๊ย ใหญ่ เราอยากให้เปลี่ยนเท่าไหร่ก็เลือกตามใจเราเลยนะคะ มี 5 วิ 1 นาที 5 นาที 15 นาที ครึ่งชั่วโมง โอ้โห อันนี้เป็นวันเลย วันละภาพ แล้วแต่เราจะเลือกค่ะ พอดีมิโซเอา 5 วิพอ โอเค เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนไปเหมือนแบบ Windows 7 นะคะ แต่ถ้าภาพเล็ก พอขยายนี่ มันอาจจะแตกนะคะ เอาให้พอดีกับหน้าจอ บอกถ้า full screen นี่มันจะใหญ่ไป เอาที่2 โอเค อันนี้จะเป็นสีพื้นหลังนะคะ สีพื้นหลังประมาณนี้ สีอะไรดี สีแม่หมี สีชมพู โอเค ประมาณนี้ค่ะ วิธีง่ายๆแค่นี้เองค่ะ แค่เข้าไปที่ คลิกขวา Change Desktop Background แล้วก็เลือกคลิกบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะโชว์รูป พอคลิกเสร็จแล้วนี่ แล้วก็ติ๊กข้างบนนี้นะคะ Change Picture แล้วเราก็กดว่าเราต้องการให้เปลี่ยนประมาณกี่นาทีเปลี่ยน โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย อันยอง อันยอง อันยอง